ยินดีต้อนรับสู่ Auto Drive Car History วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับรถซีดานสุดหรูระดับพรีเมียมจากเยอรมนี นั่นคือ 2026 Audi A8 รุ่นใหม่ล่าสุดที่พร้อมเปลี่ยนนิยามของความหรูหราและเทคโนโลยีแห่งอนาคต Audi A8 ปี 2026 มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ HD Matrix LED ที่ปรับแสงอัตโนมัติพร้อมกระจังหน้า Single Frame ขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Audi ทุกมุมมองสะท้อนถึงความพรีเมียมและความล้ำสมัย ภายในห้องโดยสาร Audi A8 ใหม่ตกแต่งด้วยวัสดุระดับ High-end เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทาง พร้อมระบบนวดและระบบปรับอุณหภูมิ จอคู่แบบสัมผัสสำหรับควบคุมระบบความบันเทิง และระบบต่างๆ ภายในรถให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ในห้องโดยสารของเครื่องบินชั้นธุรกิจ ขุมพลังของ Audi A8 2026 คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์เบนซิน V6 หรือ V8 พร้อมระบบ Mild Hybrid ให้สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวลและทรงพลัง ในขณะที่ยังประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐานของ Audi ไม่ว่าจะเป็น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องรอบคัน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร คาดว่าราคาเริ่มต้นของ Audi A8 ปี 2026 จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 ล้านถึง 8.2 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม ใครที่มองหาความหรูเทคโนโลยีและความปลอดภัยในคันเดียว Audi A8 รุ่นใหม่นี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบสำหรับคุณ